สวัสดีค่ะ ครัวบ้านนาอาหารอร่อยนะคะสำหรับวันนี้ก็จะมาทำเมนูกับข้าวแบบง่ายๆบ้านๆค่ะ วันนี้เป็นแกงคั่วหอยขมใบชะพลูทานคู่กับข้าวสวยร้อนๆอร่อยสุดยอดเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันเลยนะคะ ค่ะสำหรับขั้นตอนแรกนะคะ เราก็จะนำใบชะพลูไปล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อย นำมาหั่นแบบนี้ค่ะ ทุกอย่างครบแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปลงมือทำกันเลยจ้า ต่อไปก็จะเป็นวิธีการทำแกงคั่วหอยขมใบชะพลูนะคะ ตั้งกระทะใส่กะทิลงไปนิดนึงก่อนค่ะ จากนั้นเราก็จะใส่พริกแกงเผ็ดลงไปสักประมาณ1ช้อนโต๊ะพูนๆค่ะ ผัดให้พริกแกงมีกลิ่นหอมนะคะ ค่ะพอเราผัดพริกแกงมาเรื่อยๆนะคะพริกแกงของเราเริ่มมีกลิ่นหอมแล้ว ต่อไปเราก็จะใส่กะทิส่วนที่เหลือลงไปให้หมดเลยค่ะ ถ้ากะทิของเรามีความเข้มข้นเกินไปนะคะ เราสามารถใส่น้ำสะอาดลงไปได้นิดหน่อยนะคะ เดี๋ยวเราจะเคี่ยวไปเรื่อยๆเพื่อให้กะทิแตกมันหรือกะทิเดือดนะคะ ค่ะพอเราเคี่ยวมาเรื่อยๆนะคะหม้อก็เริ่มเดือดแล้วค่ะเราก็จะใส่หอยขมที่ต้มสุกลงไปนะคะ จากนั้นเราก็จะรอให้หม้อเดือดอีกรอบค่ะ ค่ะหม้อก็เดือดได้ที่แล้วนะคะต่อไปก็จะปรุงรสด้วยชูรส น้ำปลา น้ำตาลมะพร้าวนิดหน่อยนะคะคนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันดีค่ะจากนั้นเราก็จะชิมรสตามที่เราชอบนะคะ ค่ะพอรสชาติได้ที่ตามที่เราต้องการแล้วนะคะต่อไปเราก็จะใส่ใบชะพลูแล้วก็ชะอมลงไปใครไม่ชอบชะอมใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้แล้วแต่ความชอบเลยต่อไปเราก็จะคั่วไปเรื่อยๆเพื่อให้ผักสุกดีนะคะ ค่ะพอผักเริ่มสุกดีแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะปิดแก๊สยกออกตักเสิร์ฟได้เลยนะคะ แกงคั่วใบชะพลูก็เสร็จแล้วนะคะ สีสวยหน้าตาน่ารับประทานมากๆเลยค่ะ ที่สำคัญคือกลิ่นหอมมากค่ะ นำไปทานคู่กับข้าวสวยร้อนๆค่ะ อร่อยลงตัวสุดๆเลยค่ะ ก็เป็นเมนูง่ายๆบ้านๆนะคะ เพื่อนๆก็ลองไปทำทานดูค่ะ รับรองเลยว่าอร่อยไม่ผิดหวังแน่นอน หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อน เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ